คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้ต้องบอกว่านำมาเตือนภัยกันนะคะสำหรับใครที่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า อย่างเช่นไดร์เป่าผมแบบนี้เป็นต้น คุณควรที่จะตรวจสอบว่าไดร์เป่าผมของคุณเนี่ยพร้อมที่จะใช้งานหรือไม่ ไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นเหมือนเหตุการณ์นี้ค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่คือภาพในร้านทำผมของคุณผู้ชายนะคะ แห่งหนึ่ง
อืม
ช่างเขาก็เอาไดร์มา แล้วก็ไปเสียบปลั๊กทุกอย่างเกิดขึ้นตามปกติลูกค้าก็นั่งรอในร้าน แล้วก็มีจังหวะที่ช่างทำผมรายนี้เขาทดสอบอุปกรณ์ด้วยนะคะ
ครับ
แต่จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมลองจับตาไปที่ไดร์ดีๆนะคะเนี่ยค่ะ
อุ้ย
ระเบิดรุนแรงค่ะ
โอ้โห
โอ้โหคือไฟเนี่ยกระจัดกระจายไปทั่วร้านเลยนะ
แล้ว น่าจะเป็นเพราะว่าสเปรย์เป่าผมอะไรที่อยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่าเพราะว่าร้าน
เป็นไปได้
ทำผมจะมีพวกสเปรย์เนาะสเปรย์พวกนี้มันไวไฟใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ เป็นไปได้คือหนึ่งไดร์เนี่ยเป็นไดร์เก่าเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ไดร์ตัวเนี้ยมีปัญหาแล้วก็เคยเอาไปซ่อมพอเอาไปซ่อมแล้วก็กลับมาใช้ก็ไม่เคยมีปัญหาจนมาเจอลูกค้ารายเนี้ยค่ะ
อืม ครับ
พอเปิดสวิตช์ทดสอบปั๊บติดไฟเลยระเบิดกลายเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นเลยนะคะแล้วเราก็จะเห็นว่าไฟเนี่ยลามลุกลามไปแต่ละจุดนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านตัดผมแห่งหนึ่งค่ะในบังกลาเทศนะคะร้านค้าก็ได้รับความเสียหายจากการเกิดไฟไหม้ส่วนช่างตัดผมและลูกค้าได้รับบาดเจ็บสาหัสจากแผลไฟไหม้หลังจากเกิดเหตุเนี่ยช่างบอกว่าไดร์เป่าผมมรณะอันนี้ตนเคยนำไปซ่อมมาแล้วเพราะมันเสีย
โอ้โห อืม ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะก่อนที่จะเกิดเหตุระเบิดขึ้นแบบนี้ตำรวจก็คาดว่าน่าจะเกิดจากการที่ไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ
โอ้โห จริงๆทำให้นึกย้อนไปเลยผมเคยเจอแบบนี้เหมือนกันนะ
ค่ะ
ตอนทำผมนะฮะไม่บอกแล้วกันว่าที่ไหนแต่ว่าช่างทำผมเนี่ยใช้ไดร์เป่าผมจากจีน
ค่ะ
แล้วคุณภาพก็อาจจะไม่ได้ดีมากระเบิดข้างหัวเลยฮะนี่เคราะห์ดีนะไม่ได้เสียโฉมนะไม่งั้นไม่ได้มานั่งอ่านข่าวคุณเฟรนช์ฟรายแล้วนะ
โอ้ เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบอุปกรณ์ที่บ้านของคุณผู้ชมให้ดีนะคะ
ครับดูให้ดีๆกันหน่อยนะครับ